พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปในการประกอบพิธีบวงสรวง ปลียอดพระเจดีย์โครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์องค์ประธานคณะผู้ออกแบบโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเสด็จไปยังสถานที่ก่อสร้างโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีทรงประกอบพิธีบวงสรวงและทรงเป็นประธานพิธียกปลียอดพระเจดีย์โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในการนี้เสด็จไปยังโต๊ะบวงสรวงทรงจุดเทียนทองเทียนเงินทรงจุดธูปที่โต๊ะบวงสรวงทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวงทรงกราบ สำหรับโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลขณะนี้ภาพรวมของการก่อสร้างในส่วนของโครงสร้างทั้งพระเจดีย์พระวิหารและพิพิธภัณฑ์มีความคืบหน้ากว่าร้อยละแปดสิบห้าสมควรแก่กาลเวลาที่จะดำเนินการยกยอดฉัตรทองคำที่คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมปัจจัยและทองคำสร้างยอดฉัตรและฐานฉัตรประกอบกับพระเจดีย์ในครั้งนี้เพื่อร่วมรำลึกถึงคุณูปการและการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพระสุปฏิปันโนผู้จรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปอีกทั้งเพื่อระลึกถึงหลักธรรมคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนผู้เป็นแบบอย่างในการทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาประเทศชาติและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสด็จไปทรงเป็นประธานพิธียกปลียอดพระเจดีย์โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนณบริเวณสถานที่ก่อสร้างโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนสำหรับการยกปลียอดพระเจดีย์ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่การติดตั้งปลียอดแรกหรือปลียอดล่างสุดมีลักษณะรูปแบบทรงแปดเหลี่ยมขนาดกว้าง สามจุดสามหก เมตร สูง สี่จุดเก้าแปด เมตรเนื้อโลหะทองแดงหนาประมาณ แปด มิลลิเมตรผิวนอกเคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์ซึ่งทองคำเหล่านี้ล้วนเป็นทองคำที่ได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาต่อหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนโดยยอดฉัตรมีทองคำน้ำหนัก แปดสิบหกจุดสอง กิโลกรัมฉัตรชั้นที่หนึ่งทองคำน้ำหนักทอง เก้ ก้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลกรัม ส่วนทองที่เหลือประมาณ สามสิบเก้า กิโลกรัม คณะศิษยานุศิษย์วัดป่านาคำน้อย ได้นำไปเคลือบทองส่วนปลียอดรวม สิบเอ็ด ชิ้นงาน ความสูง สิบเก้า เมตร เพื่อเตรียมรองรับยอดฉัตรทองคำ โครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ก่อสร้างบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ บริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดป่าบ้านตาด เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุอัฐิ รวบรวมประวัติ หนังสือ คำสอน เครื่องอัฐบริขาร เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ได้รับพระกรุณาธิคุณ จากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงรับเป็นองค์ประธานโครงการ และโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และทีมงานสยามรีโนเวท เป็นผู้ดำเนินการออกแบบก่อสร้าง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกแบบใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ในการออกแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์กำหนดวางองค์พระเจดีย์เป็นศูนย์กลางของกลุ่มงานสถาปัตยกรรมทั้งหมด โดยให้แกนของพระเจดีย์มุ่งสู่ศูนย์กลางของจิตกาธาน องค์หลวงตาพระมหาบัว และรักษาแนวแกนการก่อสร้างไปในทิศทางเดียวกันกับแดนพุทธภูมิ ลักษณะของพระเจดีย์พระวิหารและพิพิธภัณฑ์นั้นได้รับแรงบันดาลใจ สร้างสรรค์จากสถาปัตยกรรมศิลปะล้านช้าง ผสมผสานกับศิลปะยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาในถิ่นอีสาน ที่ยังคงดำรงอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองต่อไป